สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ก็มาพบกับแซ่บนัวครัวบ๋อมแบ๋มเหมือนเก่าเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บอมกะพาพี่น้องมากินอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ยำหอยแครงมาจ้ะพี่น้อง นี่คือแกะออกจากเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่ได้แบบว่าเป็นเปลือกเป็นหยังนะคะพี่น้อง ยำหอยแครง ผักก็สิมีผักสลัด อันนี้ก็สลัดคือกันจ้าพี่น้อง สลัดสายพันธุ์ใหม่จ้ะ ผักปลอดสารพิษจ้ะพี่น้อง สลัดคือกัน แล้วก็มีใบผักสะระแหน่จ้ะ ผักขะแยะพี่น้อง มากินนำกันจ้ะพี่น้อง มา มาจ้ะพี่น้อง มากินนำกันจ้า ยั่วๆ เลยจ้า ยั่วๆ เลยจ้า หอยแครงตัวใหญ่ แม่ต้องกินผักในเบิ่ง เขาบอกว่าผักสลัดจ้ะ แซ่บอยู่ รสชาติคล้ายๆ กันแหละกับสลัดอันเนี้ย หอม นี่มันก็จะมีหอมหัวใหญ่ ตะไคร้ หอมมากเลยพี่น้อง อร่อยมากเลย กินผักขะแยะใส่กัน อร่อยมากเลยจ้ะ แซ่บเลยพี่น้อง หอย ฟิน มืดพี่น้อง ไฟมันพอ มาหอยไก่ หอย หอม หอมตะไคร้ ยั่วๆ เลยจ้ะ ยั่วๆ เลยจ้ะ แซ่บพี่น้อง หอมมัน ไอ้หอยหวานๆ อ่ะ เจ้าลวกบ่สุกแฮงปานใด ยังมีสีเลือดแดงอยู่นิดนึง หวานๆ อ่ะ แล้วก็มันก็สิหอมเครื่องเคียง หอมพวกตะไคร้ เขาสิใส่ตะไคร้ ใส่หอม แซ่บพี่น้อง ใส่พริกเผา อร่อยมาก อร่อยมากพี่น้อง มาเลยจ้ะ ผู้ใดอยาก ยำหอยแครงจ้ะ เขาแกะมาแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เลยบ่มีเปลือก เขาแกะเปลือกออกให้เรียบร้อย อร่อยมาก กินกับผักสะแหน่ ผักกะแยงหอมๆ พี่น้อง แซ่บนี่เลย ซื้อมาแต่ตลาด เพิ่งเห็นนี่แหละ ไปหลายรอบแล้ว เหมือนเพิ่งมาขายใหม่เลยพี่น้อง อร่อย ยอด ยั่วๆ ตอนหอย ตอนหอย ตอนหอยพี่น้อง ฝนตกพี่น้องมื้อนี้ ตกอย่างแฮงเลย ตกอย่างแรงเลยมื้อนี้ <coughs> ขึ้นคอ แซ่บ อร่อยพี่น้อง บ่แซ่บจริงบ่ซดน้ำเลยพี่น้อง สิบอกไว้ก่อน บ่อร่อยจริงบ่ซดน้ำนะคะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้บอมก็พอเพียงแค่นี้นะคะ บอมก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนนะคะ น้องๆ ทุกๆ คนค่ะ ที่คอยให้กำลังใจให้แซ่บนัวครัวบ๋อมแบ๋มจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เป็นกำลังใจกันดนๆ นะคะ ฮักกันหน่อยๆ แต่ก็ฮักกันดนๆ นะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย